สวัสดีครับ พบกับรายการ
พ่อลูกคุยกัน
วันนี้เรามาเดินเที่ยวงานเทศกาลมะม่วงมันหนองแซงนะ
มีมะม่วงไหม
ครับ มีดิเห็น ต้องมีมะม่วงขาย เป็นงานแบบใหญ่ที่สุดของอำเภอบ้านเราแหละ นะครับ
หรอ
แล้วใช่เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศอีกด้านหนึ่ง นี่บรรยากาศในงานก็มีร้านมา มีชิงช้าสวรรค์ ขายของเต็มเลย งานใหญ่มากนะเนี่ย สำหรับต่างจังหวัด ทีหลังต้องพกไมค์มาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ทำไม
<laughs> เสียงจะได้ชัดๆ โอ้ยาวไปถึงนู่นเลยมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ และแล้วร้านแรกที่ดนตรี จัดไปคืออะไร
ไอติม
ไอติมอีกแล้วครับท่าน เขาบอกเป็นไอติมไม่อ้วนเลยทำไมมันไม่อ้วน ฮะ
เพราะว่ามันน้ำตาลน้อยกับอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เอาร้านบรรยากาศข้างหลังมีคอนเสิร์ตด้วยนะ เป็นไงรสชาติกินรสอะไรเนี่ย
วานิลา
มันแนวตั้งนะเนี่ย
เอาเหรอ วันนี้ ได้ขนมเบื้อง นะครับ โบราณ ไปกินไป3อย่างแล้ววันนี้ ต้องหากินปลาหมึกย่างเฮ้ยเจอแล้วปลาหมึกย่าง นี่ได้มาอีกอย่างหนึ่ง นกกระทาหมุน <laughs> ตีเคยกินไหม พ่อก็ไม่เคยกินนะลองชิมกันเอามาชิมสิ ถือ <laughs> เป็นตัวเลย นกกระทาหมุน เหมือนไก่ย่างเลย รสชาติเหมือนไก่ย่าง ชิมไหม นกกระทาหมุน
อ้าว ถือนี้อยากปิดอ่ะ
ฮะ
ถือนี้อยากปิด
ฮะ
ถือให้หน่อยอ่ะ
ได้ อย่างสุดท้าย เรียกขนมอะไรวะ
ไม่รู้
ย่าเรียกขนมกระโปรง <laughs> เรียกขนมอะไร ขนมกระโปรงย่าชอบกินนี้ก็เลยซื้อไปฝากย่าและดนตรีก็ชอบด้วย
มัดละ20 บาทจ้า
ไม่พ่อ
มัด50อร่อยค่ะกินกรอบครั้งเดียวลูก
อะไรครับ
ข้าวโพดเทียนของจังหวัดอยุธยาอ่านป้ายได้เลยของบ้านกอก
เราเจอข้าวโพดเทียนนะ
ข้าวโพดเทียนอยุธยาค่ะ ให้สามมัด50เลยวันนี้คนไม่มีเลย
โดนแม่ค้าตกแล้ว
อันนี้ถุงละ50ลูกค้าปากปอกแล้วพร้อมทานอันนี้สามมัด50เต็มทุกฝักแล้วไม่แก่ด้วยเนี่ย
มันจะกินไม่ไหวสิเอาฝักเดียวนี่แหละครับ
มัดเดียวเนาะ
อ่า
20 บาทจ้า
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เอามาลองดิ
นุ่มเหนียวแน่นมันเป็นข้าวเหนียวลูก
ส่วนใหญ่เรากินแต่ข้าวโพดข้าวเหนียวนะ
เคยกินแต่ข้าวเหนียวขาวอันนี้มัน
ใช่ใช่ใช่ข้าวเหนียวขาว
ได้อร่อยเหนียวเหนียว
ลองชิม ตีแกะให้หน่อย <laughs> ขนมเอ้ยข้าวโพดเทียนเป็นข้าวเหนียว สีเหลือง มันเป็นสายพันธุ์มันไง
ไปกินปะ อิ่มแล้ว
ใครเคยกินไหมเขาบอกมาจากอยุธยาเราก็เลยโดน
อร่อยไหม อร่อยไหม
หรือความชอบนะ จะหนึบๆหน่อย ไม่หวาน ออกมันๆ โอเค บ๊ายบาย เดินจบอะอย่างรวดเร็วกินไปกี่อย่างเนี่ยวันนี้ ปกติไม่กินตอนเย็นนะ
เนี่ย
ได้ไปอย่างเดียวอันแรกไอติม
ขนมเบื้อง
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอก
ไส้กรอกอีสาน ขนมเบื้อง นี่ของสามคน
ค่ะนกกระทา
แล้วก็กินนกกระทา <laughs> ลองดูไม่เคยกินนะสี่อย่าง แล้วก็มาซื้อขนมกระโปรง ให้ย่า
ข้าวโพด
แล้วก็ลองข้าวโพด อันนี้โดนแม่ค้าเรียกไป นะรู้สึกข้าวโพด เฉยๆนะ
ไม่อร่อย
มันอย่างเดียว มันไม่หวานเนาะมันเลยไม่ฮิตเนี่ย นะ ก็ประมาณนี้ เดินแล้วเป็นไงครับวันนี้สนุกไหม เราไม่ค่อยได้มางานอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะ เพราะเรา อยู่บ้านนอนเป็นหลัก <laughs> ไม่ชอบงานวัด <laughs> พ่อขี้เกียจพาออกมา ใช่อะไร ใช่ปะ โอเควันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ